กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ เครือข่ายองค์กรบริหารงานวิจัยแห่งชาติ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทย พร้อมด้วยเครือข่ายพันธมิตร จัดงาน ไอ พี Innovation and Technology Expo สองพันสิบสี่ เป็นครั้งแรกของไทย ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ภายในงานรวมผลวิจัยสิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรม เทคโนโลยี และทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อการลงทุนและใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ของไทย มีการจัดแสดงผลงานกว่า สองร้อย ผลงานใน สิบสาม กลุ่มอุตสาหกรรม และกลุ่มทรัพย์สินทางปัญญา รวมไปถึงนิทรรศการแสดงผลงานทรัพย์สินทางปัญญา ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระราชวงศ์
การจัดงาน ไอ พี Innovation and Technology Expo ในวันนี้นะคะ เป็นความร่วมมือในเชิงบูรณาการกันระหว่างกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะคะ และก็กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี พร้อมเครือข่ายสภาวิจัย องค์กรสภาวิจัยแห่งชาตินะคะ และภาคเอกชน ผลที่ว่าจะได้รับจากการจัดโครงการนี้ก็คือทรัพย์สินทางปัญญาหรือผลงานนวัตกรรมนะคะ ผลงานวิจัยต่างๆ แทนที่จะขึ้นจากหิ้งก็เอามาสู่ห้างนะคะ และเอามาให้เกิดการรับความคุ้มครองในเชิงทรัพย์สินทางปัญญา เอามาใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ เนื่องจากจะก่อให้เกิดการเจรจาพบปะนะคะ ทำธุรกิจ จับคู่ธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการนะคะ และก็ผู้คิดค้นนักประดิษฐ์ ผู้วิจัยต่างๆนะคะ
โครงการขับเคลื่อนทรัพย์สินทางปัญญาสู่เมืองนวัตกรรมธุรกิจและวิถีชีวิต เป็นโครงการที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ กำหนดดำเนินโครงการขับเคลื่อนทรัพย์สินทางปัญญาสู่เมืองนวัตกรรมและธุรกิจและวิถีชีวิต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คนไทยนำทรัพย์สินทางปัญญาที่มีอยู่ในการยกระดับธุรกิจของตน และใช้สิ่งที่มีอยู่ในภายในประเทศให้มีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์สูงสุด โดยกำหนดจัดการสัมมนาเผยแพร่องค์ความรู้ ความเข้าใจและการประยุกต์ ใช้ทุนทางวัฒนธรรมและการใช้ทรัพย์สินทางปัญญาในการขับเคลื่อนธุรกิจงานหัตถกรรมชุดเจดีย์กลางน้ำ เป็นงานออกแบบของตกแต่ง โดยเชื่อมเทคนิคการปั้นน้ำต้น และตะเกียงน้ำมันแบบดั้งเดิม ด้วยการขึ้นรูปทรงใหม่ ได้แรงบันดาลใจจากพระธาตุดอยสุเทพ และเจดีย์ในวัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่ มีการใส่ลวดลายที่ประยุกต์จากโครงสร้างสถาปัตยกรรมล้านนา
อันนี้เป็นหัตถกรรมนะคะ เครื่องปั้นดินเผาบ้านเมืองกรุงนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะเป็นในด้านของ สิ่งประดิษฐ์นะคะ ที่เป็นแจกันคนโทต่างๆ เขานำมานะคะจากหมู่บ้านนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเมล็ดข้าวนะคะ เมล็ดพันธุ์ข้าว หรือว่าให้คิดถึงไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตนะคะ ที่แทนที่จะเป็น ของเดิมๆมาทำใหม่ใส่ตัวใส่ตนอย่างไรก็ได้นะคะ ให้มันออกมาแล้วดูสวยงาม
หมู่บ้านเหมืองกรุงนะครับจริงๆแล้วก็ผลิตเกี่ยวกับ น้ำต้นหรือว่าคนโทนะฮะก็คือ เมื่อก่อนนี้เขาใช้ในการใส่น้ำน้ำกินน้ำใช้นะปัจจุบันก็กลายเป็นเหมือนแจกันเป็นของตกแต่งบ้านครับจริงๆแล้วสินค้าเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตกแต่งไปเยอะแล้วก็คือได้แนวคิดจากทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเข้ามาช่วยก็คือทำอะไรให้มันแตกต่างจากคำว่าแจกันหรือของสิ่งของที่มีอยู่เดิมนะฮะเราก็เลยได้เอาประเภทของที่เรามีอยู่นะฮะแล้วก็มาปรับปรุงเข้ากับ วัฒนธรรมของทางเชียงใหม่ล้านนาเราก็คือตัดทอนในเรื่องขององค์ประกอบเช่นเจดีย์หรือว่าสิ่งของนะเข้ามามามาใช้แล้วก็มารวมกับ เช่นว่าเมล็ดข้าวสารเนี่ยฮะก็คือทำให้สิ่งของที่มันออกมาแล้วดูใหม่
งานชุดเจ้าละกรเป็นการขดขึ้นรูปทรงโอ่งน้ำเช็ดสีเลียนแบบลายซิ่นทางเหนือซึ่งพบในภาพจิตรกรรมฝาผนังวิหารน้ำแต้มของวัดพระธาตุลำปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางสมัยโบราณนั้นเมืองลำปางมีชื่อเรียกในตำนานภาษาบาลีว่าเขานคร แต่นิยมเรียกว่าละกรละกรหมายถึงนครเจ้าละกรจึงหมายถึงว่าคนลำปางนั่นเอง
ไผ่ลานนานะคะเอามาทำนะคะเพื่อที่จะให้สามารถใช้ประโยชน์ได้นะเพิ่มสีสันแต่งนะคะก็จะสามารถเป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะซึ่งนวัตกรรมที่เกิดขึ้นอันนี้เนี่ย สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เอาไปจัดโชว์ได้นะคะแล้วก็เพิ่มมูลค่าในเชิงสินค้า ให้กับ ชุมชนนะคะซึ่งอยู่ที่ลำปางนะคะซึ่งเดิมทีเนี่ยเขานิยมละครนะคะแล้วก็ หัตถกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นบรรพบุรุษของชาวไทยนะคะที่เอามา พัฒนาขึ้นมาโดยใช้ไม้ไผ่นะคะ
ของผมจะเป็นของเอ่อของใช้ของประดับตกแต่งครับผมเป็นของฝากของขวัญของที่ระลึกออกแบบสินค้านี่ก็เป็นได้ไอเดียมาจากผ้าซิ่นอย่างยกตัวอย่างเป็นแจกันเป็นโอ่งเนี่ยนะฮะ เป็นโอ่งใบใหญ่ๆนี่ก็ได้ ไอเดียมาจาก ลายผ้าซิ่น ของทางภาคเหนือนะฮะมันจะเป็นลวดลายสีสันของลายผ้าซิ่นผมก็เลยมา ดัดเป็นลวดลาย เป็นสีของโอ่งเป็นลายของผ้าซิ่นครับผม สำหรับกรมทรัพย์สินทางปัญญานี่ก็ไปดูแลผมเรื่องออกแบบผลิตภัณฑ์ สอนเรื่องดำสีครับ แล้วก็ ให้โอกาสผม มาออกจำหน่ายแสดงสินค้า ตามที่งานเขาจัดนะครับ แล้วก็สิทธิพิเศษก็คือจดสิทธิบัตรให้ผมด้วยครับผม สำหรับกรมทรัพย์สินทางปัญญาผมต้องขอบคุณกรมทรัพย์สินทางปัญญามากเลยครับผม
การประดิษฐ์และนวัตกรรมต่างๆ เป็นผลิตผลจากภูมิปัญญาของมนุษย์ ซึ่งเกิดหรือเป็นวิวัฒนาการเนิ่นนานมาแล้ว นับแต่ยุคดึกดำบรรพ์มนุษย์เริ่มทำการประดิษฐ์เพื่อวัตถุประสงค์หลักในการดำรงชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัย และสร้างความเป็นอยู่ของตนเองให้สะดวกสบายขึ้น ทั้งนี้ความสามารถในการพัฒนานวัตกรรมเป็นลักษณะพิเศษหรือความสามารถพิเศษของมนุษย์ที่มีเหนือสัตว์ประเภทอื่นในโลก จึงทำให้มนุษย์ครอบครองโลกนี้ได้ เพราะมนุษย์สามารถหาวิธีการต่างๆ เพื่อแก้ปัญหา และเอาตัวรอดโดยใช้สติปัญญาสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆ ขึ้นมาจนกลายเป็นอารยธรรมของมนุษยชาติ จนกระทั่งย่างเข้าสู่อารยธรรมโบราณจนมาถึงทุกวันนี้